นักร้องลูกทุ่งชื่อดังฮายอาภาพรค่ะ ที่คว้าปริญญามาครองได้สำเร็จนะคะ ซึ่งเธอก็บอกเลยว่าภูมิใจมากๆ ที่วันนี้ได้สวมชุดครุย รับปริญญาใบแรกแล้วค่ะ เอ่ยปากเลยนะคะว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนแน่นอน หลังนักร้องชื่อดังฮายอาภาพรตัดสินใจ เข้าศึกษาต่อปริญญาตรีจนสำเร็จค่ะ จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะล่าสุดวันนี้ได้สวมชุดครุยอย่างภาคภูมิใจ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรใบแรกในชีวิตแล้วค่ะ โดยพี่ฮายก็บอกว่าเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ที่อยากจะเรียนสูงๆ ซึ่งการเรียนในครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาเกือบเจ็ดปีเลยค่ะ ทั้งปริญญาตรีแล้วก็ต่อด้วยปริญญาโทนะคะ งานนี้เจ้าตัวยอมรับเลยว่าระหว่างที่เรียนเนี่ยเหนื่อยมาก แต่ว่าใจสู้ไม่ถอยนะคะ เพราะบอกเลยว่ามีความคิดที่อยากจะเรียนต่อปริญญาเอกอีกหนึ่งใบค่ะ
เป็นอีกวันหนึ่งที่ภูมิใจตัวเองมากๆนะคะจริงๆแล้วคำที่เขาพูดกันว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะมันใช้ได้จริงๆนะจริงๆแล้วพี่แอนมาเรียนตั้งแต่ตอนเกือบเจ็ดปีนะคะจบสองใบตอนนี้จบก็คือจบตรีแล้วก็จบโทแล้วนะคะก็ใช้เวลาเกือบเจ็ดปีในการศึกษาตรงนี้จริงๆแล้วต้องรับเมื่อสองปีที่แล้วรับตรี สองสาม ปีที่แล้วก็ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆปีหน้าก็รับโทต่อเลยเราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กเราอยากเรียนมากแต่ว่าทางครอบครัวก็พูดตรงๆว่าไม่มีปัญญาส่งเราเรียนแต่พอเรามาถึงวัยวัยหนึ่งที่เราจัดสรรชีวิตเราได้แล้วเนี่ยพี่ไฮก็เลยเลือกเรียนพอเรียนแล้วก็โอ้โหเจ็ดปีมันคุ้มค่ากับที่เรารอคอยวันนี้มากๆ